โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งเครื่องนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับเป็น MacBook Air นะครับ ตัวนี้เป็นตัว M1 นะครับ LCD แตกนะครับแน่ ตัวนี้นะครับในกรณีที่ชุดในส่วนของโลโก้ body นะครับ ชุดนี้ ชุดหัว body ปกตินะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะตัว LCD ได้นะครับนะ LCD เราเป็น LCD แท้ Apple New นะครับผม ก็จะสีเฉดสีใกล้เคียงเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับเราได้ทำการ QC แล้วนะครับ ก็เครื่องใช้งานได้ทุกฟังก์ชันในกรณีของกล้อง ก็ปกตินะครับ นะขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปแกะจอแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของชุดจอ LCD กันนะครับ โอเคครับ ตามมารับชมเลยครับ เรียบร้อยนะครับแม่เราก็ได้ในส่วนของตัวในส่วนชุดจอมาแล้วนะครับ ไป นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน LCD กันนะครับ โอเคนะครับผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราเปลี่ยน LCD ใหม่แล้วนะครับ แสงสีปกตินะครับ ชุดตัวในส่วนของ จอ LCD เดิมนะครับที่แตก นะครับแตกบริเวณนี้เลยนี่ เข้ามาที่มุมนี้
Oh my God!
เดี๋ยวลอกฟิล์มให้ดูก่อนนะครับของเก่า เห็นรอยแตกไหม โอเค เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับแล้วเรา QC ตามขั้นตอนเรียบร้อยทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกติ นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยเป็นอันพร้อมส่งงานลูกค้าได้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็สามารถส่งงานลูกค้าได้ตัวนี้ลูกค้าด่วนนะครับ ก็ฝากคลิป วิดีโอเปลี่ยน LCD จอ M1 ไว้ด้วยนะครับสำหรับ BBmac Service ก็ฝากร้านไว้นะครับมี2สาขานะครับสาขารามกับสาขารังสิตนะครับ ขอบพระคุณครับที่ชมคลิปวิดีโอเรา สวัสดีครับผม